กำลังสงสัยใช่ไหมครับว่าการเป็นนายหน้าประกันเนี่ยมีเงินเดือนให้ไหม วันนี้โค้ชหมูครับมีคำตอบมาให้กับเพื่อนๆครับสำหรับการเป็นนายหน้าประกันนะครับ จะไม่มีเงินเดือนประจำให้รายได้ของเราเนี่ยครับจะขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าและทีมงานที่เราสร้างขึ้นเองเท่านั้นครับ แต่ข้อดีครับก็จะทำให้เรามีรายได้แบบไร้ขีดจำกัด ยิ่งเราขยัน ยิ่งเราลงมือทำมากขึ้น รายได้เราครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ และนี่ก็เป็นรายได้ของพี่ๆนายหน้าศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับที่ทางบริษัทเนี่ยจะมีการประกาศให้ทราบทุกเดือนเนาะบางท่านครับก็จะมีรายได้หลักพันหลักหมื่นต่อเดือนนะครับ แล้วก็จะมีบางท่านเนาะที่มีรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือน ทั้งหมดนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับความขยันและความทุ่มเทของแต่ละท่านครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมีรายได้ดีๆ แบบนี้นะครับ มาร่วมเป็นนายหน้าประกันกับศรีกรุงโบรกเกอร์ ทีมศรีกรุงวิกตอรี่กับโค้ชหมูกันครับ สนใจทักมาได้เลยครับ